นี่เย็นแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีดินเนอร์ค่ะแล้วก็มา
มีดินเนอร์กัน
อันนี้นะคะเป็นร้านของฝากค่ะ
นี่ไง
อยากได้แคนตาลูป
โทมิที่เมื่อกี้เราไปดูข้างใน
เหรอกี่บาทครับ
มันจะมีไซส์ S M L มันจะมี S 350 M 450 L 550 ค่ะ
โอ้ก็ไม่แพงเนาะ
นี่เขาบอกว่าซื้อ
ซื้อโทมิรับฉลอมฟรีฉลอมแบบนี้
หนูอยากได้อยาก
แค่ L เหรอ
อันนี้ไซส์ L ค่ะ
ขอลองยกได้ไหมว่าลูกหนัก
ประมาณ 2โลกว่า แม่กลัวมันหล่น เดี๋ <laughs> ยวคืนพี่เขาก่อนแม่เอาเราลองเอามายืมถือดู
ขอยังยกได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันร่วงค่ะกลัว
มันเกิด
โอ
เฮ้ยมะเขืออะไรคุณแม่แบบนี้ไม่เคยเห็นมั้ย
้ อันนี้เรียกมะเขืออะไรอะคะ อันนี้จะเป็น orange pearl ค่ะ Orange pearl
เอาไปทำอะไรฮะ
กินกับสลัด
อืม
นี่ไงเขามีผักสลัดขายด้วยค่ะ Red oak green oak สับปะรดสวนผึ้ง อาจจะเป็นพันธุ์พิเศษป่ะชิมสับปะรดสวนผึ้งไหมคะ เป็นไง
เป็นไงคะ
ลองชิมสิ อร่อยไหมขอบคุณค่ะ
เหมือนพวกศรีราชาไหมครับ
มันกึ่งๆระหว่างศรีราชาภูเก็ตอะ
เหรอ
อยากได้ลูก
ว้ายไม่เอาหรอกลูก
จะไปทำอะไรคะ
เขาแค่เป็นปอกเฉยๆค่ะ ตรงนี้เขามีกิจกรรมเล่นเกมด้วยค่ะก็คือให้เอา
สำหรับวันนี้นะฮะเกมของด้วยกันนะฮะมีทั้งหมดอยู่3เกมนะครับ
คั่วมา คั่ว
ใช่ครับผม
โยน3 ใน 5จะได้รางวัลค่ะ
ใช่ครับไปตีเมลอนครับเดี๋ยวเราจะปิดตานะครับหมุนตัว3รอบ3รอบ4รอบ5รอบนะครับนะตีเราให้โดนเมลอนนะครับ1ครั้งเท่านั้นนะครับตีโดนขวดถือว่าฟาวล์นะครับ
เกือบละเกือบละ ไม่ได้ละ3 ใน 5อด
ไม่ได้ค่ะ
เพียงไม่บอกเลยเดินจะถึงต้นไม้อยู่แล้วนะครับถอยหลังถอยถอยถอยนิดนึงถอยอีกนิดนึงถอยนิดนึงอีกนิดเดียวครับว่าไงฮะ โอ้เสื้อสวยจังเลย
นะท่านที่เข้ามาใหม่นะครับเราจะทบทวนกติกากันอีกรอบหนึ่งนะฮะ
อ่ะ2อ่ะ3พอแล้วครับ
โอ้
พอแล้วครับ
ยเกือบไม่เกือบวันนี้นะฮะ
ยื่นมือออกมาครับซามูไรจับดาบสองมือครับผมจับเลยครับจับเลยครับ
ครั้งที่สองครับ
พร้อมแล้วฮะ
สุดยอดครับโอ้ตายโตครับนะฮะโอเคขอบคุณมากครับผม
พร้อมยังครับพร้อมแล้วครับ คุณพ่อคุณแม่บอกทางได้นะครับก้าวเลยครับเชิญครับเริ่มได้เลยฮะ
เชิญได้เลยครับ
ต้องเดินตรงลูกเดินตรงตรงตรง ตรงตรงอย่างเดียวเร็วๆ
ตรงแล้วฮะอย่าเพิ่งผวนนะครับโดนกล้องคุณพ่อแน่นอนครับแตกไปได้ตัวละ 4-5 หมื่นนะฮะพังหมดเลยนะฮะ
ขวาขวาขวา ขวาขวาขวาทางนู้นขวาทางนู้นขวาขวาขวา
ใจเย็นครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งครับยกมีดไว้ครับยกดาบไว้ฮะยกดาบไว้ครับว่ายังไงดีครับ
ย้ำ
อีกทีนึงอีกนิดนึง
โอ้ยเรียบร้อยโด
โดนไหม โดนครับโอ้โห
นนะ
ขอเปลี่ยนเมลอนได้ไหมครับเมลอนผมฟังหมดแล้วครับ นะครับถอดผ้านะครับขออนุญาตถอดผ้านิดนึงครับ ครับเรื่องของรางวัลนะครับเลือกเป็นนะครับนะเป็นฮอลแลนด์เชอรี่นะครับเอาสีแดงหรือว่า
เอาสีส้มหรือสีแดง
โอ้โหหนึ่งรอบครับหนึ่งรอบที่ไปไกลมากเลยฮะ
สีทองครับ สีแดงครับขอบคุณครับ
ครั้งที่สองครับเชิญ สุดยอดนะฮะโอ้โหยินดีมาก
ต่อไปตาแคมูลเล่นค่ะและเดี๋ยวตาต่อไปพอแคมูลเสร็จแล้วป๊าป๊าต้องเล่นนะคะ
พร้อมแล้วค่ะหมุนเลยไหม
จะบอกงี้ฮะสำหรับคนแรกนะฮะที่เข้ามาเล่นเกม
เดินมาเลยเดินมาเลย
เอาใหม่ขอโทษครับ
อะไรนะเอาใหม่ละ
หมุนใหม่ครับเพราะว่าเราจะสั่งแล้วครับหนึ่งรอบอ่ะสองรอบ สองรอบเอาใหม่ครับอีกรอบนึงครับโอ้โอ้โอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับครับหมุนซ้ายนิดนึงครับหมุนซ้ายนิดนึงครับซามูไรจับดาบสองมือครับ เห็นแล้วนะครับนะครับยืนตรงครับคุณพ่อครับคุณพ่อช่วยบอกได้นะครับคุณลูกครับช่วยบอกนะครับพร้อมแล้วครับเริ่มครับเดินครับเดินครับเลยฮะเดิน
เดี๋ยวมาบอก เดี๋ยวมาบอกเร็ว
เดินครับโอ้โห
ครับ นะครับ
ซ้ายซ้ายคุณแม่ซ้าย
ซ้ายครับซ้ายนิดนึงครับ
เดี๋ยวไปบอกทางแม่หน่อยเร็วไปบอกทางแม่หน่อย
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดซ้ายนิด
ซ้ายนิดเดียวโอ้ไม่นิด
เร็ว
นี่เดี๋ยวหัวลงไปหัวพิธีกรเลยนะฮะ
นะ หันซ้ายครับหันซ้ายครับโอ้โหไกลเลย
ขวาขวาขวา
ซ้ายไกล
โอเค
ไกลไปเลยฮะ
ตีเลยตีเลยตีเลย
หันขวานิดนึงครับหันขวานิดนึง
เดินหน้าฮะถอยหลังได้ครับ30
นิดเดียวนิดเดียว
ถอยหลังคุณแม่ถอยหลังถอยหลังบอกแม่ถอยหลังเลย
วินาทีเป็นของคุณครับช่วงนี้ครับถอยหลังถอยหลังนิดนึงครับเราอยากได้ของรางวัลนะครับเดี๋ยวเราถอย
เลย
ตีเลยตีเลยตีเลย
นิด อีกนิด อีกนิดเดียวฮะถอยอีกนิดนึงนะครับขอให้ลงไปโอ้โหลูกเชียร์เสียงดังมากเลยฮะช่วงนี้ฮะ
เดินหน้าเดินหน้า
โอ้โห
เดินหน้าหน่อยเดินหน้า
โอ้ ไม่โดนนะฮะ
พอดียอดย่าเลยฮะ
ได้ยินแล้วพี่บอกว่าตีเลย
อ่ะ เดี๋ยวให้ทายาทแก้ตัว เรามีให้ได้เดี๋ยวให้2ถุงเลย
เอาอีกไหมได้อีกไหม ได้อีกไหม
อีกรอบครับเดี๋ยวให้2โยนโบครับโยนโบครับเจ้าหน้าที่ครับ ขอโบลิ่งด้วยครับ เชิญครับ
รอบนี้ให้3
โอ้แล้วพิมจะโยนเหรอเอาให้แม่โยน
ให้ 2ชิ้นครับ3 รอบนะครับปกติเราให้ครั้งเดียวนะครับ
อันแรกครับโอ้โห
1 รอบไปแล้วฮะ ลูกสองว่าไงครับโอ้โหครับ
อันที่สองครับโอ้โหเลยไปอีกแล้ว
ใจเย็นๆครับคุณแม่ครับคุณแม่ครับใจเย็นครับใช้การทอยครับครับเหมือนการทอยครับ โอ้โห
โอ้ ยเอาคุณลูกครับ
คุณลูกไม่เป็นไรครับคุณลูกต่อครับลูกรับ3ชิ้นนะครับทอยให้โดนนะ
อ่า
ได้ไหม โอ้ย แรงๆกว่านี้อีก
ขอบคุณดีเจมากเลยฮะ
โอ้โหอีกดีอีกแรงกว่านี้อีก
ไม่เป็นไรครับไม่นับ ไม่เป็นไรครับไม่นับ ถือว่าเจ้าหน้าที่เราไม่ได้ดูแลครับ นี่เป็นความผิดของเราเองโยนใหม่ครับ
เอาอีกไหมอ่ะ เอาอีกไหม
รอบสุดท้ายแล้วสุดท้ายอนุญาตนะครับเพราะว่าน้องตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับเข้ามาครับระย่นระยะให้1 เมตรนะครับอยู่ตรงนี้นะครับโอเคนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับชิ้นที่1ฮะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คนไม่ยากครับชิ้นที่2ไม่ตาย ลูกพี่ครับเขาเหลือ1พินครับโอ้โหพี่เติมพินครับ เอายังไงครับยังไงครับโอ้ยอันนี้ครับใจเย็นใจเย็นครับวางไว้บนมือวางไว้บน รับ2ชิ้นเลยฮะ
สุดยอดครับขอเสียงตบมือให้กับน้องคนนี้หน่อยแล้ว
เขาเล่นทุกเกม แจก2ถุงนะฮะ
อ่านนะลองดู
โอเคครับ
อุ้ยเธออาม่ามาด้วยนะอาม่าแบบอาม่าอยากกินมากอาม่าชอบ
โดนหรือเปล่าครับเมื่อกี้
ลองกัดดูเหมือนองุ่นไหม
ไม่ โดนไม้นะครับแสดงความเสียใจนะครับต่อแถวเข้ามาครับยังมีต่อนะฮะยังมีต่อเกมเราก็เลยยังไม่จบนะครับ
เหมือนไหม เป็นยังไงอ่ะไม่เหมือน
นี่ผู้กล้าของเรามาแล้วฮะ
เชิญครับ
มะเขือเทศอะค่ะ
ท่านใดที่อยากเล่นเกมนะครับลงมาได้เลยนะครับเกมทั้งหมดจะมีด้วยกันอยู่ 3เกมนะครับมีโยนถ้วยมะเขือเทศ
เดี๋ยวเก็บไว้กินกับสลัดดีกว่านะคะ
ตอนนี้เด็กจิ๋วมากินข้าวค่ะ
นี่กินข้าวกัน
น้ำเมลอน
อันนี้เป็นน้ำเมลอนค่ะ
นี่ครับ
ครับ
100% ขวดหนึ่งเมลอน 4 ลูกอ่ะ
อันนี้โทมิ
หวานมากเลยเฮีย
อันนี้คือ
ละสีอันนี้ก็เป็นเมลอนเหมือนกันเหรอคะ
แบบไม่เติมอะไรเลยทั้งสิ้นครับ
เป็นอันนี้เป็นสับปะรดครับ
100% นะครับ
อ๋อสับปะรดของ
ใช่
อันนี้เก็บได้แค่2
เมลอนดีกว่าค่ะ
ลองชิมดู
วันนะครับ เวลาคั้นออกมา
น้องพิมพ์ไหมคะ
น้องพิมมาลูก
เอาอีกไหมครับ
เก็บได้กี่วันนะครับ
2 วัน
วันนี้ใช้เสียงเยอะแล้ววันนี้กินน้ำหน่อย
อ๋อหลังจากคั้นน่ะเหรอครับ
ใช่ครับ
2 วัน ถ้าหลังจากนั้นมันจะ
เป็นไงคะ
มันก็
เป็นอะไร
อร่อยเหรอ
จะเริ่มแยกกันครับมันก็จะเสียครับ
อร่อยไหมครับ อร่อยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
น้ำเมลอนบูสเลยครับ
อันนี้แครอทคัพเค้กครับ
อร่อย
รู้ตัวทีนึงเป็นเด็กเชียร์
คือเราไม่ได้ใส่แบบ น้ำตาลไม่ได้ใส่คือเป็นเพียวเลยครับเขียนเป็นไงฮะ
เอาอีกไหมครับ
หวานมาก
อร่อยมากเขาหวานมากเขาบอกไม่ผสมอะไรเลยเพียวๆเลยอร่อยสุดๆ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ในต้องทานอาหารเย็นนะคะสปาเกตตี้เนี่ย เป็นเส้นเมลอนนะคะเขาบอก
ทำยังไงนะ
ไม่รู้สิคะเดี๋ยวเราต้องลองชิมซะหน่อยค่ะ มันก็นิ่มๆอะค่ะ <laughs> ไม่แน่ใจ
ปลากินน้ำก็เหมือนเส้นปกติอะค่ะ
อยากกินน้ำ
เผ็ดมากเลยลูกอันนี้ไม่ได้มันเผ็ดแล้วก็อันนี้นะคะเป็นเซซามิเป็นสลัดงาน้ำสลัดเป็นน้ำสลัดงา
เออเผ็ดเผ็ด อืม
แล้วก็กินกับเมลอนมีแตงโมกับตัวเมลอนที่นี่อร่อยมาก
ไม่จิบกินอะไรฮะ
น้องมิมกินผักขมอมชีสอร่อยไหมคะ โอ้โหเผ็ดมาก
ป๊าป๊ากินสลัดเยอะมากเลยค่ะ
นี่ไม่ จริงๆแล้วเด็กจิ๋วนะเรากินขนมปังที่อยู่ในสลัดเนี่ยค่ะ แล้วขนมปังในสลัดมันอันบางเล็กมาก
กินประมาณ
กินไปประมาณ
5-6 ถ้วย
5 ถ้วยแล้วแต่ข้างในเนี่ยเป็นเมลอนนะคะ
แต่เมลอนอร่อยมาก
อร่อยมาก แตงโมนะคะแล้วก็น้ำสลัดจะเป็นน้ำสลัดที่สูตรเฉพาะของที่นี่เลยเป็นน้ำสลัดอัลมอนด์งา
น้ำสลัดอัลมอนด์มั้ง เหรอ
มีส่วนผสมของงาด้วยซึ่งอร่อยมากพิมพ์กินอันนี้ไปแม่กับป๊ากิน ลูกๆอร่อยมาก